เอ่อ ให้กล่าวคำ อาสาฬหบูชา เอ่อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เราทั้งหลาย ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด แล้วว่าแต่เป็นที่พึ่ง พระผู้มีพระภาค พระองค์ใด เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย อันหนึ่ง เราทั้งหลาย ชอบใจซึ่งพระธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด พระผู้มีพระภาคองค์เจ้าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบเอง ทรงอาศัยความกรุณา ในสัตว์ทั้งหลาย ทรงพระกรุณา แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ทรงอาศัยความเอ็นดู ได้ยังพระธรรม มาจากอันยอด ทรงประกาศอริยสัจสี่ เป็นครั้งแรกแก่พระภิกษุ ปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปนมฤคทายวัน ใกล้กรุงพาราณสี ในวันอาสาฬหปุณณมี อะหนึ่ง ในสมัยนั้นแล ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ผู้เป็นหัวหน้า ของพระภิกษุ ปัญจวัคคีย์ ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว มีพระภาคเจ้าแล้ว
ได้ทำจักษุ
ได้ทำจักษุ
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ปราศจากมลทินว่า
ปราศจากมลทินว่า
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
สิ่งทั้งปวงนั้น
สิ่งทั้งปวงนั้น
มีความดับเป็นธรรมดา
มีความดับเป็นธรรมดา
จึงทูลขออุปสมบท
จึงทูลขออุปสมบท
กับพระผู้มีพระภาคเจ้า
กับพระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นองค์แรกในโลก
เป็นองค์แรกในโลก
อันหนึ่ง ในสมัยนั้นแล พระสังฆรัตนะ ได้บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก พระรัตนตรัย คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ ได้สมบูรณ์แล้ว บัดนี้ เราทั้งหลาย มาประจวบมงคล สมัยอาสาฬหปุณณมี วันเพ็ญอาสาฬหะ ที่รู้พร้อมกันว่า เป็นวันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงประกาศพระธรรมจักร เป็นวันที่เกิดขึ้น แห่งพระอริยสงฆ์สาวก และเป็นวันที่พระรัตนตรัยสมบูรณ์ คือครบสามรัตนะ จึงมาประชุมกันแล้ว ณที่นี้ ถือสักการะเหล่านี้ ทำกายของตน ให้เป็นดังภาชนะ รับเครื่องสักการะ ระลึกถึงพระคุณ ตามเป็นจริงทั้งหลาย ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น จักทำประทักษิณ สิ้นวาระสามรอบ ซึ่ง พระสถูป สถานแห่งพระพุทธปฏิมา บูชาอยู่ด้วย สักการะอันถือไว้
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้เสด็จปรินิพพานนานมาแล้ว ยังปรากฏอยู่ด้วยความ ความพระคุณสมบัติ อันข้าพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย จะพึงรู้ด้วยความเป็นอตีตารมณ์ โปรดทรงรับซึ่ง เครื่องสักการะ ข้าพระพุทธเจ้า ทั้งหลายถือไว้แล้ว เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
<coughs> พวกเราก็ได้ถือไว้แล้วก็คือนิ้วมือของพวกเราต่างดอกไม้ธูปเทียน นี่เครื่องสักการะ ข้านิยมสวดมากใช่ดอกไม้ใช่ธูปเทียนซึ่งเป็นของนอกซึ่งเป็นของยุ่ง เพราะฉะนั้น พระสงฆ์ภาคปฏิบัติหรือสายปฏิบัติไม่ชอบเรื่องยุ่งเอาเรื่องง่าย ทำนิ้วมือให้เป็นดอกไม้ธูปเทียนประนมเข้าให้เป็นดอกบัว นั่นแหละเครื่องสักการะของพวกเราถือไว้แล้วนี่ นั่นน้อมถวายแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า ดังที่เราประกาศประกาศไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ การนำเครื่องรับของรับสักการะก็คือการทำสมาธิ อันดับต่อไปก็คือทำสมาธิรองรับ องค์เมตตาจากพระพุทธเจ้า <coughs> ที่พาทำทุกวันก็คือการทำบุญ เราปนมมือไว้แล้วคือดอกไม้ธูปเทียนอยู่ในนั่นแล้วเป็นตูมบัวแล้วอธิษฐานจิตใจแล้วก็มือซ้ายวางบนตักมือขวาทับมือซ้ายนั่งตัวตรงๆดูลมหายใจเข้าออกดูลมหายใจเข้าออก อันดับต่อไปต้องตั้งใจทำทุกคนทุกคนดูลมเข้าลมออกให้เห็นชัดๆ อืม สมควรจะเวลายกมือขึ้นใส่ศีรษะถอนสติออกกราบสามครั้ง
พวกเรากราบ